เรากำลังจะไปไหนคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปภูชีดาวค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่า ตอนแรกเนี่ย กระดูกซี่โครงข้างหลังเนี่ยก็จะหัก เพราะว่านั่งรถแล้วมันก็กระแทกกระแทกกระแทก
อ่าฮะ
ตอนที่สองเนี่ย เหนื่อยจะตาย
<laughs>
เพราะต้องขึ้นมาตั้ง 400 เมตร
เราไม่สามารถเอารถขึ้นมาเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า เราหนึ่งเราไม่ชินทางสอง รถเราเนี่ยไม่เหมาะแก่การขึ้นนะคะ เพราะว่า รถของพวกเราเนี่ย โดยเฉพาะรถเก๋งเลยนะคะ
อ่าฮะ
ถ้ารถเก๋งเนี่ยจะไม่เหมาะเลย ส่วนถ้ารถแบบพวกรถกระบะยังพอได้ แต่คุณไม่ได้ ชำนาญทางพอ
อ่าฮะ
ที่จะไปได้เพราะว่าคนที่ขับที่นี่มานานเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าตรงไหนมีลม
อ่าฮะ
ทางไหนดี
อ่าฮะ
แบบนั้นนะคะ
ค่ะ
เร็วๆนี้
เราก็ใกล้อีกสักพักหนึ่งเราจะถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุด พัก
ตอนนี้มีแบบ
นี่ไง
มีเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย
ตรงเนี้ยแค่เดินอย่างเดียว
อือฮึ